ที่น่าจะเป็นเรื่องยินดีกันบ้างนะครับ เพราะว่าไปเจอแม่เต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่ แล้วจุดที่ขึ้นมาวางไข่เนี่ยเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวไปกันเยอะด้วยนะครับ หาดไม้ขาวภูเก็ต ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกลองนึกภาพเวลาเห็นในสื่อสังคมออนไลน์ คนไปอยู่บริเวณปลายทางวิ่งของสนามบินภูเก็ต แล้วก็มีชายหาดอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็เครื่องบินบินลงแบบใกล้ๆกับชายหาด ตรงจุดนั้นแหละครับ แม่เต่ามะเฟืองมาวางไข่ครับ แม่เลือกทำเลได้เหมาะจริงๆ ต้องถึงขั้น กั้นเป็นแบบสีแดงๆ เอาเชือกสีแดงๆมากั้นไว้เลยเพราะว่าจุดนี้นักท่องเที่ยวเยอะไง
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเขาไปถ่ายรูปอืม
บางคนไปถ่ายรูปเครื่องบิน บางทีเดี๋ยวอาจจะไปเดินเหยียบรังของไต่ไข่เต่าได้นะครับ จุดที่พบเต่ามะเฟืองขึ้นวางไข่ คือจุดที่มีคนมักจะไปถ่ายรูปเครื่องบินขึ้นลงครับ บริเวณหาดไม้ขาวจังหวัดภูเก็ต อยู่ภายในหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่สนสองท่าฉัตรชัย ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต มีการรับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่บ้านไม้ขาว ว่าพบร่องรอยการขึ้นวางไข่ของเต่าทะเล ก็เลยมีการนำเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะครับ จากการตรวจสอบจุดรับแจ้งพบเป็นร่องรอยการขึ้นวางไข่ของเต่ามะเฟือง ตำแหน่งหลุมไข่อยู่พ้นแนวน้ำขึ้นสูงสุด มีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาณตอนนี้ ไข่เต่ามะเฟืองก็จะใช้เวลาเพาะฟักประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ วัน ก็น่าจะฟักประมาณวันที่ ห้าถึงสิบ พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ เสียงมันจะดังๆนิดนึงนะ ไม่แน่ใจว่าจะส่งผลต่อเรื่องของการฟักไข่อะไรอย่างไรหรือเปล่า
ครับ
ขณะที่ Facebook ของอาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์บอกว่า เป็นภาพที่มหัศจรรย์จริงๆ สนามบินยักษ์ แต่มีเต่าสุดหายากของโลกมาวางไข่หน้ารันเวย์ พร้อมกับแนะนำให้โปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตไปเลยนะครับ อาจารย์ธรยังบอกอีกว่าในอดีตมีแม่เต่ามาวางไข่แถวหน้ารันเวย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อดูจากเวลาที่เว้นว่างไป สี่ ปีก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแม่เต่าตัวเดิม และแน่นอนว่ากองทุนเต่าที่มีการระดมเงินช่วยกันสนับสนุน ก็จะถูกนำมาใช้เพื่อการลาดตระเวน มีการไปติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อดูแล แต่ในขณะเดียวกันท่ามกลางข่าวเศร้าของก่อนหน้านี้ที่เรารายงานไปใช่ไหมครับ
ครับ
มีข่าวพยูนตาย
ค่ะ
จำนวนประชากรพยูนลดลง ก็ยังพอจะมีข่าวนี้ให้หลายคนได้ใจฟูอยู่บ้างนะครับ นี่คือสิ่งที่อาจารย์ธรได้โพสต์ไว้ครับ
อ่า ค่ะก็มีการตั้งชื่อบอกว่าให้ชื่อว่าแม่เต่า เอ โอ ที ด้วยนะคะ เออชื่อน่ารักนะ
ครับ